สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำฝรั่งแช่บ๊วยรสชาติกรอบอร่อยทำง่ายๆได้ที่บ้านมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ สำหรับฝรั่งที่จะนำมาแช่บ๊วยวันนี้เป็นฝรั่งกิมจูค่ะแถวบ้านมีขายแต่ฝรั่งกิมจูค่ะถ้าหากเลือกได้ก็ต้องเป็นฝรั่งแป้นสีทองนะคะถ้านำมาแช่บ๊วยหรือว่านำมาดองฝรั่งแป้นสีทองก็จะเนื้อเยอะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวกว่าเวลามาทานกับพริกเกลือก็จะมีความกลมกล่อมแล้วก็รสชาติอร่อยกว่าค่ะ พอเราซื้อมาแล้วก็นำไปล้างน้ำก่อนนะคะถ้ามีขั้วก็เด็ดออกก่อนค่ะ แล้วก็มีจุกที่ผลก็เอาออกด้วยนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปปอกเปลือกกันค่ะ ที่ปอกเปลือกก็ใช้แบบไหนก็ได้นะคะเอาที่เราสะดวกเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาเฉือนหัวท้าย และที่เป็นปุ่มผิวไม่เรียบก็เฉือนออกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาปอกผิวฝรั่งจะได้เนียนๆค่ะ เวลาปอกก็ทำมือเบาๆนะคะอย่าลงลึกเกินไปค่ะ ก็เอาออกเฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวๆก็พอนะคะ หรือว่าถ้าหากตรงไหนเป็นจุดด่างดำก็เฉือนออกด้วยค่ะเพราะว่าตรงจุดด่างดำหรือว่าตรงส่วนที่ช้ำก็จะทำไม่ให้เนื้อฝรั่งเข้ากับน้ำบ๊วยนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ลบมุมนิดนึงค่ะใช้มีดสองคมขูดเบาๆเพื่อให้ลูกฝรั่งเป็นทรงกลมค่ะเอาเท่าที่เราจะทำได้นะคะเสร็จแล้วก็ใช้ปลายมีดกวานที่ขั้วแล้วก็จุกของลูกฝรั่งค่ะกวานไม่ต้องให้วงกลมกว้างเกินไปหรือว่าลึกเกินไปนะคะ เสียดายเนื้อฝรั่งค่ะ หรือว่าตรงขั้วฝรั่งจะใช้มีดกรีดแบบนี้เบาๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องลงลึกเกินไปนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งจะใช้ปลายช้อนกวานก็ได้ค่ะ กวานก็ให้วงแคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะกว้างกว่าใช้ปลายมีดกวานนิดนึงค่ะ วิธีกวานก็เลือกเอาที่เราถนัดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำล้างเบาๆนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ระหว่างที่รอก็มาเตรียมทำน้ำแช่บ๊วยกันต่อค่ะในขวดสีเขียวๆก็จะเป็นน้ำแช่บ๊วยสำเร็จรูปค่ะมีขายตาม Shopee นะคะวันนี้จะใช้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็สีเหลืองไข่ไก่หนึ่งหยด สีเขียวใบไม้สองหยดแล้วก็กลิ่นบ๊วยครึ่งช้อนชาเกลือป่นครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนจะทำขายสำหรับน้ำตาลทรายควรเปลี่ยนเป็นดีน้ำตาลนะคะเพราะว่าน้ำตาลทรายจะทำให้ฝรั่งแช่บ๊วยเสียไวค่ะถ้าหากบางวันขายไม่หมดนี่ก็อาจจะเสียได้นะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างลงไปในชามผสมเลยค่ะ สำหรับสีเขียวใบไม้จะใช้หนึ่งหยดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเทสดูก่อนว่าสีเข้มมากน้อยแค่ไหนค่ะ ตามด้วยสีเหลืองไข่ไก่หนึ่งหยด ใส่เพื่อให้สีเขียวมีสีสว่างขึ้นไม่เข้มเกินไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำตาลละลายค่ะ เนี่ยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองนำฝรั่งลงมาเทสดูก่อนค่ะ ถ้าสีอ่อนเกินไปถึงจะเติมสีเขียวลงไปนะคะ แล้วก็มาเทสดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากพอใจสีได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ สำหรับวิธีคลุกผลฝรั่งกับน้ำบ๊วย จะราดทีละทัพพีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีเขย่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ และมีวิธีง่ายกว่านี้อีกนะคะ ผลฝรั่งทั้งหมดลงไปในถุงพลาสติกค่ะ ถุงที่เราใส่อาหารเนี่ยแหละค่ะ จากนั้นก็เทน้ำฝรั่งแช่บ๊วยลงไปแล้วก็เขย่าเบาๆแบบนี้ค่ะ เขย่าไปเรื่อยๆจนกว่าสีจะเสมอกันนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ถุงพลาสติก สำหรับถุงขนาด หกคูณเก้า ก็จะเล็กเกินไปนะคะ ก็แนะนำให้เป็น เจ็ดคูณเก้า ค่ะ หนึ่งถุงก็จะใส่สองลูกแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ หรือว่าจะทานตอนนี้เลยก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้มีดซิกแซกในการสับค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้แล้วก็นำช้อนมากวานเมล็ดออกค่ะ ถ้าหากท่านไหนชอบทานเมล็ดก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ แล้วก็สับเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อฝรั่งแช่บ๊วยเหมือนที่ขายตามรถเข็นเลยนะคะ แล้วจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนชอบทานกับพริกเกลือก็จัดได้ตามที่ชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝรั่งแช่บ๊วยทำได้ง่ายๆที่บ้านโดยไม่ต้องแช่น้ำปูนใส ฝรั่งก็กรอบอร่อยแล้วค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ